เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสภาพธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่จนหมดไปอย่างรวดเร็ว มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนเราทั่วโลก จะใช้ชีวิตอย่างสงบ สันติ และมีความสุขในโลกแห่งอนาคตได้ จะต้องช่วยกันรักษาและใช้สิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า ส่งท้ายปีเก่ากันวันนี้ ด้วยการไปพิสูจน์ว่าเด็กๆของเรามีชีวิตอย่างไรในธรรมชาติค่ะ เอ่อถ้าเกิดพี่นกจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องธรรมชาติใช่ไหม อย่างสายลมแล้วมีอะไรที่เด็กๆต้องการ
อากาศ
อากาศใช่ไหม
อากาศ
<laughs> ใช่ใช่พี่นกก็ว่า
อะไรก็อากาศ อากาศอากาศ
เออ เด็กๆกับธรรมชาติเป็นของคู่กันค่ะ จริงหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อืมโดยเฉพาะเด็กๆกลุ่มนี้ใช่ไหมน้องเดือน น้องแนน น้องแต๊ก
เดือน
น้องดาว น้องเดือน ทุกคนอยู่ริมแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำยม
ยม
แม่น้ำยมอำเภอศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
จังหวัด
จังหวัดสุโขทั
จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยนะคะ
ย
อยู่ในธรรมชาติที่สวยงาม นอกจากอยู่กับแม่น้ำสวยๆแล้วเนี่ย น้องแต๊ก เรายังมีเมืองโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีชื่อเสียงมาก พี่นกรู้ว่าเป็นมรดกโลก ชื่อ
เมืองเก่า
เมืองเก่าศรีสัชนาลัยนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยๆ เด็กก็ร่าเริงแจ่มใส เอ๊ะพี่นกพูดผิดหรือพูดถูกว่าเด็กๆต้องอยู่คู่กับธรรมชาติเนี่ย
ถูก
ถูก
อาจจะผิดก็ได้ เอ๊ะทำไมธรรมชาติสำคัญกับเราอย่างไง ในความคิดของเด็กๆ
ถ้าเกิดธรรมชาติไม่ดีเด็กจะหงุดหงิดค่ะ และ จะโกรธง่ายค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเด็กๆที่อยู่ในอากาศบริสุทธิ์จะทำให้เด็กร่าเริงจิตปลอดโปร่งแจ่มใสสดชื่น มีความได้เล่นน้ำเย็นสบาย
คนไหนที่เล่นน้ำบ่อยกว่าเพื่อน
แต๊กค่ะ
แต๊กว่ายน้ำวันละกี่ครั้งครับ
ห้าค่ะ
วันนี้เหรอห้าครั้งเนี่ยเล่นน้ำจนตาแดงไปหมดแล้ว เล่นน้ำมันสนุกยังไงคะ เล่นน้ำยม
สดชื่น สดชื่น เย็นดี
อืม แล้วทำไมหนูไปเล่นน้ำบ่อยขนาดนั้นล่ะแต๊กอะ
เครียด
เครียดมาก เครียดเรื่องอะไร เด็กๆเครียดเรื่องอะไร แต๊กเครียดเรื่องอะไรคะ
โยนกระดาษแล้วก็ลงไป
อืม
แล้วขึ้นมาโยนกระดาษแล้วก็ลงอีก
วันหนึ่งห้ารอบ <laughs> แล้วเวลาลงไปน้ำแล้วมันทำให้มันมันไม่หายมันหายโกรธเพราะอะไรล่ะคะ
เย็น
อืม แล้วก็ว่ายน้ำเล่นน้ำจนเพลินไป พอขึ้นมาบนบก
ถูกนั่นเลยถูกด่า
ถูกด่าแล้วทำไงคะ
แล้วก็ลงไป
<laughs> แล้วก็ลงน้ำ เด็กๆใกล้ชิดกับธรรมชาติมาตั้งแต่เกิด ดอกไม้ใบหญ้าท้องฟ้า สัตว์เล็กๆ เป็นบ่อเกิดของความสุข ความงามของธรรมชาติ กล่อมเกลาให้เกิดความงามขึ้นในใจ
พวงพวงอะไร
เด็กๆถ่ายทอดความคิดความฝันออกมาอย่างเรียบง่าย แต่งดงามด้วยความตรงไปตรงมา
ถ้าฉันเป็นกิ้งก่า ฉันจะไต่ขึ้นบนต้นไม้ จะไม่ให้ใครยิงฉันได้เลย ใครๆก็ชมฉันว่าน่ารักดี ฉันจึงวิ่งหนีเข้าป่าไป
แมงหิ่งห้อย บินไปบนดวงดาว บินไปได้ชั่วคราวดวงดาวปิดแสง
กำลังจะถึงปรากฏว่า ดวงดาวปิดประตู
ที่จังหวัดอ่างทอง สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นต่อต้นไม้ป่าเขา เป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
โตๆเหมือนช้างจริงเลย เขาไม่ว่าใช่ไหมคะยังไม่ว่าเนาะ
ไม่ว่าค่ะ
มีพระด้วย
ความงามของสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ
พอ
และสภาพแวดล้อมของสถาปัตยกรรม
ไปปลาประมาณมันมันมีกระไดแค่ข้างเดียว
ล้วนทำให้เกิดความสุข ความพอใจ
พอนับไปก็ได้แค่สามสิบเก้าตัว
หนูภูมิใจอะไรมั่งความงามของศรีสัชนาลัย
ภูมิใจเกี่ยวกับธรรมชาติและโบราณสถานค่ะ
อืม คนก็มาเที่ยวกันเยอะแยะใช่ไหมเป็นแพเลยแพมาลอยริมแม่น้ำแล้วก็
เด็กๆกลุ่มนี้ นอกจากรักความงามในธรรมชาติแล้วยังเรียนรู้การพึ่งพาธรรมชาติด้วย
หาปลาก็ตกปลาแพ เออว่าแต่ว่าเราอยู่ริมแม่น้ำยมเนี่ยการหาอยู่หากินกับแม่น้ำเขาทำอะไรกันบ้างคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
เออว่าแต่ว่าเราอยู่ริมแม่น้ำยมเนี่ยการหาอยู่หากินกับแม่น้ำเขาทำอะไรกันบ้างคะ
หาปลา
หาปลา
หาปลาด้วยวิธีไหนบ้างคะ
ตกเบ็ดแล้วก็แห อวน
ยอ
ยอ ยอ สาสา
สามันเป็นยังไงล่ะคะ
สามันมีไม้ แล้วก็เอาเสียบเป็นวงกลมให้หมด แล้วก็เอา ไม้อะไรก็ได้มากั้น
อืม
เช่นกั้นเผา
อ๋อแล้วปลามันจะเข้ามาเหรอ
เอามา กั้น ปลามันก็จะค่อยๆเข้ามาเข้ามา มันเอาเหยื่อวางไว้กลาง
อ๋อเอาเหยื่อล่อมัน
แล้วก็ แล้วก็ชัก
เด็กๆได้เรียนรู้ว่า
แล้วแถวต้นไหนจะมีอีกแล้วคะเนี่ย
สรรพสิ่งในโลกนี้ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
แต่ต้น
ไม่มีใครอยู่ได้โดยลำพัง
จะไปดูตรงต้นอะไร
โดยเฉพาะมนุษย์
ไม่มีครับ
ที่อาศัยธรรมชาติเป็น
ฮะ
มัน
อาหาร
มันจะแย่ขึ้นไม่ได้เลย
ผู้คนมากมายในชนบทยังคงหาอาหารจากป่ารอบๆหมู่บ้าน กระทุ้งไข่มดแดงในหน้าแล้ง
ระวังนะครับมันเยอะหรือว่าเยอะเยอะหรือน้อยครับ
เยอะครับ
อ่ะมาไหนขอดูหน่อย นี่เลยเหรอ นี่คือกี่ต้น
เก็บสาหร่ายใต้น้ำจากทะเลสาบสงขลา
โอ้ยอย่า
เฮ้ยเพิ่งปลดเพิ่งปลด
อย่าเพิ่งปลดตามสัญตามสัญญา อย่าเพิ่งปลดเอา
ถือกบแล้วถือกบแล้ว
ไหนนั่นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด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 
ติดติด
เฮ้ยมันตายหรือยังมันนิ่งมาก
ยัง
ฮะ
ยังไม่ตาย
ไหน เฮ้ยมันดิ้นใหญ่เลย มันจะเจ็บไหมเอาจัดการ ตัวขนาดนี้ตัวใหญ่หรือเล็ก เล็ก
เล็กครับ
เล็กโอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องหามากกว่านี้
ยังไม่ถึงใหญ่เลยครับ
หักขาเอาโอ้ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
ตกเบ็ดกบในท้องนาหน้าฝน
การลูกโครง
หน้าแล้งกบก็ยังอยู่ในทุ่งนา
ไม้
นำสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติมาสร้างเป็นงาน
คุ้มของพี่นกมันน่าเกลียด
ที่มีค่าราคา
ก็เท่ดี
บ้างก็มีทั้งความหมายและความงาม
นี่ออกมาใหม่จะร้อนอย่างเงี้ย
โอ้ อืม พอออกมาแล้วสีมันก็ค่อยๆอ่อน
ใช่
ราคาก็ต่างกัน
ต่างคือของเด็กก็แพงของเล็กประมาณถ้าของเล็กๆพวกไก่ สามตัว
ความใกล้ชิดและเรียนรู้พึ่งพาธรรมชาติทำให้เด็กๆมีความคิดและความรู้สึกพร้อมที่จะบอกเล่าให้กับคนที่อยากฟัง
เพราะว่าแถวเนี้ยมัน มีปลากินดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
มาตกแป๊บเดียวก็ได้เยอะเอาไปขายบ้างไปกินบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับ
อ้าวมันเป็นอะไรล่ะคะ
มันไม่มาวางวางไข่ครับ
อืมมันเกี่ยวกับเรื่องระเบิดหินไหม
เกี่ยวครับ เพราะมันแรงสั่นสะเทือนครับทำให้ปลาไม่วางไข่ครับแล้วเอาไปวางไกลๆครับ
อ๋อ ทำไมชาวเกาะสีชังถึงต้องรักษาเกาะนี้เอาไว้
เพราะว่ามันเป็น สมบัติครับที่ไว้ เลี้ยงชีพตัวเองครับ
อืม
ถ้าไม่มีเกาะก็อยู่ไม่ได้ครับ
อืม
ไม่มีรายได้ครับ
เกรักเกาะสีชังเพราะอะไรอะคะ
ผมเกิดที่นี่ครับ แล้วก็พ่อผมก็อยู่ที่นี่ครับ
มีไหมการหาอยู่หากินโดยบางทีก็อาจจะเป็นการทำลายธรรมชาติอยู่บ้าง
มีค่ะ
มีอะไร
มี
ค่ะ
บ้างนะ
คือการ ช็อตปลา
ช็อต
ปลา
เหรอในแม่น้ำยมเนี่ยเหรอฮะเขาใช้วิธียังไงช็อตปลานะ
ปลา ช็อตปลาตำรวจ แค่เอา หม้อ
มาแบก
หม้อแบก
อืม
แล้วก็ใส่ไฟ
อืม
แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็ช็อตไปเลย
ลงน้ำไปเลย ผลก็คือ
ปลาตาย
แล้วมันจะมีผลยังไงกับพวกปลาหรือว่าสัตว์น้ำ
ปลาตัวเล็กอาจจะตายไปด้วยเพราะยังไม่ถึงเวลา
กลุ่มของเดือนและเพื่อนๆ
แล้วก็ ถ้าเกิดไปถึงถ้าเกิดไปจับ
ซึ่งเติบโตในเขตเมืองโบราณศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ตอนที่หน้าน้ำที่ปลากำลังวางไข่ก็ทำให้
ก็มีเรื่องราวอยากจะเล่ามากมายค่ะ
ปลาที่ กำลังจะมีไข่มีลูกหลายๆตัวอยู่ในท้องมันทำให้ตายไปด้วยและทำให้ปลาสูญพันธุ์
คนเราทุกคนยังมีชีวิตอยู่แล้วก็พึ่งพาธรรมชาตินะคะ ทั้งในแง่ความงามแล้วก็หาอาหารเนาะใช่ไหม
ใช่
อืมทุกวันนี้เราใช้ประโยชน์อะไรจากธรรมชาติบ้างพึ่งพาธรรมชาติเรื่องอะไรบ้าง
ผัก
ผัก
ต้นไม้
อืม
เรื่องอากาศ
ต้นไม้
เรื่อง
เรื่อง
อากาศ
อากาศ
น้ำ
เรื่องอากาศอากาศเป็นยังไงคะ
เรื่องน้ำ
ถ้าอากาศ
อากาศร้อน
ถ้าเกิดอากาศไม่มีลมก็ทำให้เราร้อนอบอ้าว
ก็ทำให้ร้อน
อืม น้ำล่ะ
น้ำก็เอาไว้ดื่ม
ไปดื่มว่า
ไปใช้
ถ้าเกิดน้ำเสีย
เอาไปใช้
คนก็ทำให้สุขภาพของมนุษย์เราไม่ดี
อย่างแม่น้ำยมเนี่ยเราจะรักษาไว้ให้ใสสะอาดเหมือนเดิมเนี่ยเราควรจะทำยังไงได้บ้างคะ
ไม่ทิ้งขยะค่ะ
ไม่ทิ้งขยะมีเปลือกส้มโอแล้วก็ถุงยาง
อืมถุงพลาสติกเหรอฮะ
ครับ
อืมแล้วก็มีอะไรอีกฮะ
แล้วก็มีขยะอะไรอยู่ในน้ำเต็ม
เออแล้วเด็กๆทำไงอะเห็นขยะลอยมาปุ้งปุ้ง
ว่ายน้ำไปเก็บ
ก็ว่ายไป
จริงเหรอ
บางทีก็มีเป็นกระสอบ อยากปลูกต้นไม้แล้วก็ ทำแปลงผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รักษาแม่น้ำ
เหนือขุนเขาแห่งลำน้ำยม เด็กๆริมน้ำก็มีเรื่องเล่าเช่นเดียวกัน
มันเป็นมีวิธียังไงล่ะคะการเอาน้ำจากแม่ยมไปใช้อะค่ะ
บางครั้งก็วิธีที่แบ่งแบ่งน้ำที่ฝายมา
ค่ะ
มันจะมีลำคลองอยู่ น้ำก็จะไหลตามลำคลองไปที่นาเลย
อืม
ก็แบ่งกันใช้ไปเลย
อืมแล้วในนานี่ปลูกข้าวอย่างเดียวไหมคะ
ไม่ปลูกข้าวอย่างเดียว มีข้าว ข้าวโพด ถั่วเหลือง และมีหอมอีก
อืม
หลายอย่าง ยาสูบอีก
อืม
แล้วก็ที่ทำสวนก็ไปรดน้ำต้นมะขาม
อืม
มะม่วงลำไยอย่างเงี้ย
เขาแสดงความ เคารพแม่น้ำยังไงอ่ะ
สืบชะตาแม่น้ำแต่ตอนนี้ไม่มี
อืม อืมแล้วตอนนี้มีอะไรนะคะ
มีสืบชะตาบ้าน บ้าน หมู่บ้าน
เหรอเขาทำทำไมล่ะคะ
เพื่อให้หมู่บ้านนี้ มี
เป็นสุข
มีอยู่ได้อยู่ยืนยาว
ใต้ดวงตะวัน เด็กๆผูกพันกับธรรมชาติจากการหาอยู่หากิน และได้รับผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลง ในวันนี้เด็กๆจำนวนมากมีกิจกรรมของตนเอง กิจกรรมกลุ่ม และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ครู พระ และเด็กๆ รวมตัวกันตั้งชมรมเด็กรักนกท่ามะไฟหวาน ที่บ้านท่ามะไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ ดูนกแทบทุกเสาร์อาทิตย์ เพลิดเพลิน ได้ความรู้ เลิกยิงนก ขอร้องผู้ใหญ่ไม่ให้ฆ่านก และอยากรักษาป่าของหมู่บ้านไว้ให้นกได้อยู่อาศัยอย่างสงบร่มเย็น ใครดูนกครบสิบตัว ยี่สิบตัว ติดเหรียญสมาชิกกลุ่ม มีการออกค่ายดูนกด้วยค่ะ
โอ้มาพี่พี่พี่
ถามอะไรหรอ
ปีกจะสีดำค่ะหางยาวๆเนี่ยค่ะตัวน้อยๆค่ะ ตัวนั้นนะคะ มองต้นเลยเลยต้นใหญ่ๆไประวังงามมัน
ที่บ้านแหลมมะขาม อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ชาวบ้านรู้ดีว่า เต่าทะเลกำลังจะสูญพันธุ์ จึงช่วยกันฟูมฟักไข่เต่าที่แม่เต่ามาไข่ทิ้งไว้ เด็กๆเป็นกำลังสำคัญในการดูแล คอยเฝ้า และให้กำลังใจลูกเต่า ซึ่งจะออกไปต่อสู้ชีวิตในท้องทะเลต่อไป
เวลาเต่าลงทะเลไปแล้วเนี่ย มันจะเจอกับอะไรบ้าง
ปลาฉลาม วันรุ่น วันลากวันดำอย่างนั้นเลยครับ
ที่หมู่บ้านดาโต๊ะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นชุมชนชาวมุสลิมที่ตระหนักว่า ป่าโกงกางมีประโยชน์ กันลมพายุ เป็นที่จอดเรือ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อน ซึ่งกำลังจะลดจำนวนลงอย่างน่าใจหาย
อะไร
เด็กๆและชาวบ้านช่วยกันปลูกป่าโกงกางขึ้นมาใหม่
ไม่ ไม่ บอกเลย
หวังจะให้คนรุ่นต่อไปได้พึ่งพาธรรมชาติที่ฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
บุก
ยายเป็นอาหารของปลา
เด็กๆเรียนรู้ความงาม คุณค่า และการช่วยกันรักษา ด้วยกิจกรรมต่างๆ นานา พาลูกสัมผัสธรรมชาติเดินป่า พาน้องดื่มด่ำธรรมชาติ เรียนรู้จากสภาพรอบตัว พาลูกศิษย์ออกศึกษาสิ่งแวดล้อม เหล่านี้คือประตูที่เปิดออกไปสู่อนาคตใหม่ อนาคตที่พึงประสงค์ของโลก เด็กๆมีข้อสงสัยมากมาย มีคำถามหลายคำถาม บางอย่างก็ได้รับคำตอบ บางอย่างเด็กๆก็ยังค้นหาอยู่ คำตอบนั้นอยู่ในหมู่บ้าน ท้องฟ้า สายน้ำ และรอบๆตัวของเด็กนี่เองค่ะ